เราพาไปดูเรื่องราวที่เข้ากับบรรยากาศร้อนๆ ไม่ได้ร้อนแค่บ้านเรานะคะ อากาศหลายประเทศทั่วโลกร้อนเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะที่อินเดียเขาบอกว่าร้อนทะลุ 45 องศาเซลเซียสไปแล้ว
โอ้โห เรียกว่ากลางวันอยู่กลางแจ้งลำบากนะอินเดียเนี่ยค่ะ
ร้อนจริงๆใช่ค่ะดังนั้นค่ะ เราเลยมีวิธีคลายร้อนแบบเด็ดๆ ที่แบบว่าใครเนี่ยเห็นต้องเหลียวมองมาให้ชมกันค่ะ นี่เลยค่ะ คือไม่ใช่รถตุ๊กๆนะที่ให้สังเกตด้านบน
โอ้โห อารมณ์เหมือนรถตุ๊กตุ๊กมีผมอะค่ะคุณทิพย์ตะวัน
ใช่ค่ะ แต่เป็นสีเขียวนะคะ คือเขาปลูกต้นไม้อยู่บนหลังคารถสำล้อเครื่องเลยนะคะ คันนี้ค่ะ ไม่ได้ยกกระถางต้นไม้ขึ้นไปวางด้วยนะ คือปลูกต้นไม้บนหลังคาจริงๆ เป็นไอเดียคลายร้อนสุดแหวกแนวของมาเฮนดราคูมานะคะ เป็นคนขับรถตุ๊กๆในกรุงนิวเดลีของอินเดียวัย 48 ปี แล้วไม่ได้เพิ่งคิดได้ด้วย เริ่มทำมาแล้ว 2 ปีค่ะ ตอนนั้นนะคะเป็นช่วงกลางฤดูร้อนที่ร้อนสุดๆ ตัวเขาเองก็เลยหาวิธีคลายร้อนแบบประหยัดรักโลกแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็เลยทดลองนำเสื่อค่ะ มาปูบนหลังคารถก่อนนะคะ ตามมาด้วยผ้ากระสอบหนาๆปูทับลงไปโรยดินเล็กน้อย แล้วก็โปรยเมล็ดพืช
เดี๋ยวนะไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะคะคุณผู้ชมคือปลูกพืชปลูกผักแบบบ้านๆนี่แหละแต่ใช้เสื่อมาเป็นฐานก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
ดีนะนำร่องปลูกมา2 ปีเพราะว่าถ้าปลูกปีนี้ไม่ทันคลายร้อน
ใช่ค่ะ แล้วเนี่ยโตขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขับรถไปไหนมาไหน คนสนใจกันมาก เพราะว่าอินเดียช่วงนี้ร้อนมาก แล้วเผชิญคลื่นความร้อนรุนแรงเลยนะคะเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลย
<laughs> ค่ะ
เขาก็เลยแบบอ่ะไปไหนมาไหนใครๆก็ถามหาว่าวิธีนี้ทำยังไงขอปลูกบ้างได้ไหม
จริงๆมันช่วยเป็นการตลาดให้ได้ด้วยนะคะเพราะว่าขับมาไกลๆเนี่ย
ใช
ลูก่ค้าเห็นก็ขอโบกนิดนึง
บางคนก็มาโบกถ่ายรูปเฉยๆเลย
อ่า
แต่บางคนลูกค้าที่ขึ้นรถไปเนี่ยผู้โดยสารที่ขึ้นรถไปเนี่ยบอกว่ารู้สึกเหมือนติดแอร์
ค่ะ
เหมือนเป็นรถตุ๊กๆติดแอร์นะคะ เพราะว่าอากาศเนี่ยด้านนอกร้อนแต่ด้านในเนี่ยเย็นสบาย
เขาถึงบอกว่าต้นไม้มีประโยชน์จริงๆค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะคะอ่ะใครลองเห็นข่าวนี้แล้วปิ๊งไอเดียในประเทศไทยทำกันมาได้ก็ถ่ายภาพมานะคะแล้วก็ส่งคลิปมาทางเพจ
อืม ใช่
Thai PBS ก็ได้ค่ะ
คือเขาบอกว่าวิธีปลูกอย่างที่บอกว่าง่ายๆ คือหว่านเมล็ดลงไปนะคะปล่อยเอาไว้รดน้ำวันละ2
อืม
ครั้ง แล้วเขาจะใส่ไว้ในขวดอะค่ะ
นี่แอบจับว่าตัวเองอะมือเย็นหรือเปล่าคือเขาบอกว่าถ้าคนมือเย็นจะปลูกต้นไม้ดีคุณทิพย์ตะวัน
อ่า ใช่ แต่คนนี้เขาบอกว่าไม่จำเป็นก็ได้
อ๋อ
คือเพียงแค่คือง่ายๆเลยอะปูเสื่อปูกระสอบ ใส่ดิน แล้วก็ใส่บางทีเขาอาจจะเอาต้นกล้าบางอย่างมาปลูกก็ได้นะคะ แล้วก็รดน้ำหมั่นรดน้ำหน่อยวันละ2
ค่ะ
ครั้ง
เอาต้นที่ชอบว่าช่วง่นี้เนี่ยคนนิยมสีเขียวพื้นที่สีเขียวกันนะคะก็สามารถมีพื้นที่สีเขียวเล็กๆบริเวณหลังคารถตุกๆได้นะ
ใช ใช่ ค่ะเขาปลูกเนี่ยเห็นอยู่20ต้นนะคะ
อ๋อนี่20ต้นเลย
แล้วปลูกแบบหลากหลายสายพันธุ์น่ะ
โอ้ มีหญ้าด้วยคุณทิพย์ตะวัน
ใช่เขาบอกว่าหญ้าเนี่ยเขาเก็บริมทางไม่ต้องไปเอาที่ไหน
ค่ะ อ่า
แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นกล้าบางต้นเนี่ยมาจากเพื่อนบ้าน หรือว่าคนรู้จัก ได้เหมือนกัน
โอ้
ก็ถือว่าเป็นไอเดียดีๆเผื่อใครจะสนใจลองทดลองทำบ้างนะคะ